สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทาลิปสติกแบบนี้กันค่ะ พูดเลยว่าปากสวยมาก สวยจริง ๆ สวยกรุบสวยกริบ แล้วก็ดูดีมากนะคะ โดยใช้ลิปสติกแค่ 2 แท่งเท่านั้น ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เรามีวิธีกันยังไงบ้างอ้อก่อนไปดูอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน ถ้าเกิดใครกด subscribe แล้ว เราไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับติดขนตาและสอนเขียนคิ้วลุคนี้เมย์ก็มีไว้เหมือนกันเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในปุ่ม i สามารถไปกดดูกันได้นะคะ หรือกดไปที่ช่อง YouTube MAYNESSA ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันค่ะ ลิปสติกที่เมย์จะมาใช้ในวันนี้มีแค่ 2 แท่งเท่านั้นค่ะ ที่ทำให้ปากของเมย์ดูสวยมาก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 จริงๆ จริงๆ เทคนิคนี้นะคะเมย์มีสอนใน Live Facebook Fanpage MAYNESSA ไปแล้วด้วยนะคะ ใครชอบดูไลฟ์หรืออยากไปย้อนหลังดูก็สามารถไปดูได้นะคะใน Facebook Fanpage MAYNESSA ขีด BLOG นั่นเองค่ะ มาพูดคุยไลฟ์กันสดๆได้เนาะมาแชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่นกันได้ค่ะ สิ่งที่เมย์จะใช้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือลิปสติกรุ่น Glossy นะคะของ Super Mom นั่นเองค่ะ รุ่นนี้ค่ะก็มีความเป็น gloss tint นะคะ ที่มีความติดทนยาวนานมากๆ กินอะไรก็คือไม่หลุดเลย อันนี้เป็นหนึ่งอันที่เมย์ชอบมากๆเลยนะคะ สีที่เมย์จะใช้จะเป็นเบอร์ 02 ค่ะกับเบอร์ 09 นะคะ มันจะเป็นชื่อยาวๆว่า GT 02 กับ GT 09 นั่นเองค่ะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลยดีกว่านะคะ ให้ดูพื้นปากเดิมก่อนนะ จะเป็นประมาณนี้เนาะอย่างแรกที่อยากจะบอกทุกคนเลยคือเราดูรูปทรงปากของตัวเองก่อนนะคะ ว่าอยากจะให้มันเป็นไปในทิศทางไหน เช่นปากฝั่งนี้อุ้มกว่าอีกฝั่งนึงเราจะเติมยังไงดีลองคิดดูก่อนที่เราจะเริ่มทาลิปสติกนะคะ สีแรกที่เมย์จะทานั่นก็คือเบอร์ GT 02 ค่ะเขาจะเป็นโทนออกส้มๆนิดนึงนะคะ เราจะเกลี่ยๆแล้วก็ทาลงที่ปากได้เลย เต็มปากได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะเริ่มเกลี่ยสีบน applicator ก่อนให้มันเหลืออยู่แบบไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะเริ่มวาดทรงปากที่เราต้องการกัน เติมเต็มสิ่งที่มันหายไป รวมถึงทาเกินขอบปากค่ะ แต่แนะนำให้เกินนิดเดียวก่อนนะ อย่าเกินเยอะนะ ปากจะดูเต็มมากขึ้นไม่เหมือนอีกฝั่งละ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะมาเริ่มทาด้านบนกันนะคะ ก็คือให้เกินขอบปากนิดเดียวเหมือนกันนะ อย่าเกินเยอะมากนะคะ จุดที่เน้นในการเขียนขอบปากเกินมากที่สุดนั่นก็คือตรงกลางนะคะ ด้านบน แล้วสีปากจะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมว่าเกินขอบไปนิดเดียวเองนะ หลังจากนั้นค่ะ ให้จุ่มเพิ่มนิดเดียวนะคะ จากที่เราเกลี่ยๆไป แล้วก็มาลงตรงกลางนะคะ เพิ่มนิดเดียวอย่างระวังนะคะ เพื่อให้สีตรงกลางมันเข้มกว่าจุดอื่น แล้วปากมันจะดูแบบเจอมากขึ้น กับตรงปากล่างนะคะ ตรงกลาง ต่อมาเราจะใช้สีเข้มนะคะ นั่นคือเบอร์ 09 ค่ะ ทาด้านในปากก่อนนะคะ อันนี้ใครอยากทาแบบไหนทาได้เลยนะสำหรับด้านในนะคะ เมย์จะทาให้มันเป็นเหมือนมีตรงกลางบุ๋มๆนิดนึง ส่วนข้างบนนะคะเมย์ก็จะลงเป็นร่องเลยตามมุมปากเรานะคะ เสร็จแล้วมันจะเหลือปลายๆนะคะ สีเบอร์ 09 เหมือนเดิม เราก็มาลงตรงกลางตรงนี้ เพื่อให้มันดูโดดเด่นขึ้นมา และเหลืออยู่นิดเดียวลงขอบปากด้านบนแค่ตรงกลางพอนะคะ สี09นะนี่คือสีเข้มนะ เห็นไหมคะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ปากแบบนี้เลย เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกคนก็จะได้ปากที่อวบอิ่มมากๆ โดยที่ไม่ต้องไปฉีดฟีลเลอร์ก็ได้นะคะ ใช้เทคนิคนี้ในการช่วยเหลือแทนเนาะทำให้ปากเราดูอวบอิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองไปฝึกกันดูเนาะว่าทำได้ไม่ได้ยังไงบ้างลองปรับดูนะคะ ให้เหมาะกับรูปปากตัวเอง หลักๆก็คือทาเกินขอบปากได้ค่ะ แต่ทาทีละน้อยอย่าทาให้มันเต็มขอบปากขนาดนั้นนะคะ ให้ดูตามรูปปากเรานะ ว่าอันไหนที่เราไม่ชอบอันไหนที่เราต้องการเติมให้มันอวบอิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็แก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมจุดนั้นไปนั่นเองค่ะ ไม่ต้องพยายามไปลงแบบทั้งปาก ถ้าเกิดว่าปากเรามันไม่ได้รูปแบบที่เราต้องการเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนลองไปทำมาบ้างแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะเมย์รออ่านอยู่นะคะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
You know my body, you never know.